แมงกะบื้อ สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายแนนซี่จ้วดจ้าดมาละค่ะ แนนซี่จ้วดจ้าดมาในเมนูตำหมักถั่วกับปิ้งไก่จ้าปิ้งไก่บ้านตำหมักถั่วแซ่บๆกับปิ้งไก่บ้านมาเด้อจ้าพี่น้องปิ้งไก่บ้านขาตัวใหญ่ๆเอิกใหญ่ๆกับติ๊บข้าวฮ้อนๆจ้าพี่น้อง มามาจ้าพี่น้อง กินข้าวนำกัน เบิ่งคำข้าวกินข้าวซ้อนกันพี่น้องแซ่บบ่
หนึ่งแก้วกินน้ำกูก็ได้
อีปูดองแบบมัน
เอามือนำเด้อ
อืมหอมอืมมันปูดองมื้อนี้ว่ามันก็ไม่พออยู่พี่น้องมื้อคืนกินกันไม่พอแซ่บคักอืม แน่ อืม <coughs> แบบ หมักถั่ว พี่น้องก็จะปลูก หัวลำบาก จับครับ หวานไปเนาะ อิหยัง จมยัง ไม่บ้าง เอาสูงค่อยไปกูกินแล้วกูอยากมัน มันเห็นกินมันลืม มันบ่ไปบ้างมัน หัวไปมันกินอยู่ สมไข่ปลา ปลาในท้องอยู่สาหเดียว ไก่บ้านมันย่างแล้วมันเสียบแล้วพี่น้องอะ ไก่บ้านอ่อน ไก่หน่อย
พี่น้อง
ยังหาหา
หาไว้